สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำทาร์ตไข่นะคะ อันดับแรกนะคะ อันนี้เป็นถ้วยทาร์ตสำเร็จรูปนะคะ ซื้อมาจาก Asian Market นะคะ ตัวนี้ก็เอามาวางทิ้งไว้นะคะ ให้ตัวน้องเนี่ยนิ่มๆก่อนนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่นมจืดนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมทุกอย่างนะคะ จะเขียนไว้ข้างล่างคลิปให้นะคะ นมจืด แล้วก็ละลายน้ำตาลนะคะ คือให้น้ำตาลเนี่ยละลายหมดเลยนะคะทุกคน คนจนให้น้ำตาลเนี่ยละลาย ให้แน่ใจว่าน้ำตาลละลายเลยนะคะ พอแน่ใจว่าน้ำตาลละลายแล้วนะคะ ใส่เกลือค่ะทุกคน ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ก็คนต่อค่ะให้ละลายเลยนะคะ แล้วก็ใส่วิปครีมค่ะ ใส่ไข่แดงค่ะ จังหวะนี้หลังจากที่ใส่ไข่แดงไปแล้วนะคะ พยายามคนหรือตีไข่เนี่ยให้เบาที่สุดนะคะ เบามือที่สุด คือแค่ให้ไข่เขาเนี่ยแตก ไม่ต้องคนแรงนะคะ หลังจากนั้นเราจะแต่งกลิ่นด้วยกลิ่นวานิลานะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ พอแต่งกลิ่นแล้วก็คนนิดนึงนะคะ คนให้เบามือที่สุดนะคะ หลังจากที่เราใส่ไข่ลงไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปกรองนะคะ กรองนะคะทุกคน จะได้ไม่มีเศษอะไรลงไปเลยนะคะ ให้ได้เนื้อเนียนที่สุดนะคะ ขั้นตอนต่อไปมาหยอดขนมกันเลยค่ะ หยอดให้เหลือพื้นที่ข้างบนข้างหน้านิดนึงนะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้เตาอบก็พร้อมแล้วนะคะ เราใช้อยู่ที่ 355 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ คือแม่บ้านที่อยู่อเมริกาหรืออยู่ที่อื่นเนี่ย ที่ไม่ได้ใช้เป็นองศาเซลเซียส ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ตั้งเวลานะคะ 30 นาที เริ่มค่ะ ตอนนี้ทาร์ตของเราก็เข้าไปอยู่ในตู้อบแล้วนะคะทุกคน เฝ้ารอนะคะ ถ้าใกล้จะถึง 30 นาทีแล้วเนี่ย ก็คือมาดูข้างหน้านะคะ เช็คดูข้างหน้าเอาเองนะคะ คือไม่ให้ไหม้จนเกินไปอะค่ะ ทุกคนมาเช็คดูทาร์ตไข่กันค่ะ ตอนนี้น้องเริ่มสีน้ำตาลนิดๆแล้วนะคะ ข้างบนเริ่มไหม้นิดนึงแล้ว หอมมาก สุกแล้วค่ะทุกคน รอให้เย็นก็กินได้เลย ใครหิวบ้างมารับไปเลยนะคะ ฟรีๆ มาเอาเลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กำลังได้ที่เลย น่ากิน น่ากินมาก นี่ค่ะทุกคน ทาร์ตไข่ที่ทำเสร็จไปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้มันก็เริ่มเย็นลงแล้วนะ ลองชิมกันนะคะ ดูเนื้อค่ะ มันเด็ดมากทุกคน มันเด็ดมากจริงๆ อร่อยมากขอบอก ใครอยากได้สูตร คอมเมนต์มานะคะทุกคน ง่ายนิดเดียวค่ะ ส่วนประกอบส่วนผสมไม่ยากเลย